สวัสดีครับ จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมานำเสนอกระบอกไล่นกนะครับ ในรูปแบบไหนของเรานะครับ ซึ่งทำจากท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี ขนาดนะครับ ท่อท่อ พี วี ซี ขนาด สอง นิ้วนะครับ ความยาวนะครับ ความยาว ก่อนที่จะประกอบหัวจุดนะครับ จะยาว หนึ่ง เมตรนะครับ ยาว หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ ประมาณ หนึ่ง กิโลนะครับ เหตุผลที่ทำสั้น เหตุผลที่ทำความยาวแค่นี้นะครับ เพื่อว่า เราจะได้สามารถขนส่งได้นะครับ ความยาวก่อนก่อนประกอบหัวจุดนี้นะ จากตรงนี้นะครับ ถึงตรงปลายนี้นะครับ ผมจะทำให้อยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ เพื่อจะให้ขนส่งทางขนส่งของ เจ เอ็น ที ได้นะครับ แล้วก็ ไปรษณีย์ก็จะขนส่งได้ด้วยนะครับ ถ้าส่งทางไปรษณีย์นะครับ ส่วนประกอบก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวผมทดลองให้ดูก่อนนะครับ ทดลองเสียงให้ดูนะ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พ่นประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งนะครับ ก็ เขย่าอาจจะหนักมือหน่อยนะ เพราะน้ำหนักของท่อ พี วี ซี มันค่อนข้างเยอะ จะไม่เบาเหมือนแบบกระป๋องนะ แบบกระป๋องน้ำหนักจะอยู่ประมาณที่ครึ่งกิโลนะครับ อันนี้ก็หนักขึ้นมาเท่าตัว